สวัสดีค่ะบีบีนะคะ ตอนนี้บีบีทำตากับทาง inzclinic ได้ประมาณปีกว่าแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไง วันนี้ก็พาทุกคนมาถ่ายรูปเล่นที่คาเฟ่ชีวิดูวานะคะ ตามเลยค่ะ ค่ะที่นี่เขาก็เด็ดเรื่อง black coffee มากเลยนะคะ แต่ว่าเราใส่หวานแล้วก็สั่งโกโก้มากินแทนนะคะ ก็คิดถึงบรรยากาศการถ่ายรูปที่คาเฟ่มากเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คืออยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะอันนี้ก็แต่งหน้ามาเบาๆ คือตั้งแต่ทำตากับคุณหมอเนี่ยคือชอบการแต่งหน้าแบบธรรมชาติมากเลยค่ะ ก็เมื่อก่อนนะคะเป็นคนที่แบบตาดุแบบน่าจะเหวี่ยงเหวี่ยงวินวินตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามีหนังตาเยอะตาสองชั้นไม่เท่ากัน แล้วก็เวลาทาอายแชโดว์อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือหายไปหมดเลย แต่งหน้าก็คือเหมือนไม่แต่งเลยค่ะ เดี๋ยวขอทานโกโก้กับขนมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกมุมนึงเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะดูรูปแล้วรูปออกมาสวยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ รูปสวยมากเลย รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มาทำตากับที่ inzclinic นะคะ รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลย ตั้งแต่ทำมาก็รู้สึกว่าตาหวานขึ้นธรรมชาติขึ้นค่ะ จะแต่งแบบจัดเต็มหรือจะแต่งหน้าแบบเบาๆ ก็คือดูเกาหลีเกาใจมากค่ะ ตั้งแต่ทำตามาเนี่ยก็คืองานเข้ารัวๆเลยอ้อลืมไปเลยค่ะว่ามีถ่ายแบบต่อนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจอยากทำตากับทาง inzclinic นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยทักมาปรึกษาได้เลยนะคะ กับ inzclinic นะคะ กับทีมจักษุแพทย์ค่ะ ช่องทางการติดต่อตามนี้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ